สิ่งสำคัญที่ทำให้แม่อี๊ดนั้นอยู่ในวงการบันเทิงมาได้ยาวนานถึง 50 ปี นั่นก็คือ เราต้องรู้จักใส่ใจดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเราเองค่ะ เพราะสุขภาพที่ดีนั้นทำให้เราเต็มที่กับงานที่เราทำได้เลยค่ะ การเลือกคลินิกที่จะให้มาดูแลเราก็เช่นเดียวกันค่ะ ตัวของแม่อี๊ดเนี่ยผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะแล้วดูออกค่ะ ทุกคำแนะนำที่แม่อี๊ดได้รับจากที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพความงาม จากทีมแพทย์ จากพนักงานน้องๆทุกๆคนทำให้แม่อี๊ดมั่นใจเลยค่ะ ว่าต่อไปนี้แม่อี๊ดจะสวยดูดีแข็งแรง สมวัยอย่างที่แม่อี๊ดต้องการโดยไม่ต้องเสี่ยง เพราะครั้งแรกที่มาที่นี่แม่อี๊ดเห็นด้วยสายตาของตัวเอง มาถึงตอนนี้แล้วพูดได้เต็มปากเลยค่ะ ว่าแม่อี๊ดเลือกถูกจริงๆค่ะ